Leta lete mimpin baris ngarep dhewe, barisane menggo Sekuni kok malah deprok. Rantau Budal meminum arak bekonang, mengantar gadis pulang berdandan bidan, roknya putih abadi.
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับคุณหลิง
วันนี้เราก็จะมาดูละครแล้วก็มาวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็เกี่ยวกับวิชางานกลุ่มที่เราจะทำวิชาศิลปะกับชีวิตค่ะ
อ๋อครับ ตื่นเต้นไหมครับ วันนี้เรามาดูหนังผีเลยนะครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ
กลัวไหมครับ
เดี๋ยว กลัวค่ะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ในระหว่างที่รอชมการแสดงอยู่นั้น ก็มีพี่ๆนักข่าวจากมหาวิทยาลัยมหาสารคามของเรา มาขอให้การสัมภาษณ์ครับ
เรารู้สึกยังไงหลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมมหาลัยหลังจากมันไม่ได้มีการจัดกิจกรรมมานานแล้ว ทีนี้พอโควิดหายไปเราได้มาร่วมกิจกรรมเราเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ทำให้นิสิตนักศึกษาของเราได้มีโอกาสได้ทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัย แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยได้มีเปิดการเปิดประสบการณ์อ่าเชื่อมความสัมพันธ์ต่อกันนะครับอ่าผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากอ่าตอนออนไลน์เนี่ยมันก็จะ feel บรรยากาศอีก feel นึงพอมาเป็น onsite มันก็จะแบบบรรยากาศก็เลยจะเลยแบบต่างกันไปเลยนะครับ ทำให้แบบว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากมายอ่าในช่วงโควิดเนี่ยกิจกรรมเนี่ยมันก็หายไปในส่วนนี้มันก็เป็นการเรียนอย่างเดียวมันก็ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อครับพอมามาเป็น onsite มันก็เป็นเรื่องที่สนุกมากครับ มามาชมใช่ไหมครับ
นี่นะครับคือบรรยากาศคนแบบโคตรเยอะมากเลย
ก็เขาจะเป็นละครแนวพีเรียดนะคะ ในยุค หนึ่งเก้าสองศูนย์ ค่ะ
พีเรียดย้อนยุค แต่พูดตรงนี้ก่อนว่าย้อนยุคก็จริง แต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนปัจจุบันมาก
ใช่เพราะว่าเราหยิบยกอ่าเรื่องราวของความยุติธรรมความเท่าเทียมเนี่ยมาใส่ลงในละครเรื่องนี้
ครับคุณหลิง ว้าว อันนี้คือตั๋วเรื่องอะไรนะ
ส่วนใครที่ยังแบบว่า
เรื่องอะไรนะ
เรื่อง
Kill Bar
Kill Bar โอเค Kill Bar เอาใหม่เอาใหม่
โอเคเราเข้างานนะคะ
คนกำลังเข้าเรื่อยๆ
คนแน่นมาก
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูบัตรหน่อยนะคะ
นี่ครับ
บีบีอยู่ฝั่งนี้นะคะ
มาฝั่งนี้ได้ค่ะ
บีอยู่ฝั่งนี้อยู่ตรงกลาง
สวัสดีครับ
มาก เออ สวยไหมครับคุณหลิง
สวยมากค่ะ สวยมากแล้วก็คือบรรยากาศคือน่าดูมากค่ะทุกคน
แล้วก็กลิ่นหอมด้วยเนาะเหมือนเขา
ใช่ใช่ค่ะ
ใส่น้ำหอมปรับอากาศอ่ะ
ใช่ค่ะ
โหสวยมากเลย อ๋อมีคนมาถ่ายบล็อกเหมือนกับเราด้วย แสงสีเสียงน่าจะตื่นเต้น
ระหว่างนี้นะครับ เรากำลังรอทำการแสดงนะครับ ตอนนี้ก็เลยเวลามาน่าจะพอสมควรแล้วครับ
ใช่ไหมครับคุณหลิง
ใช่ค่ะ
<laughs> รอนานไหม
นิดหน่อยค่ะ
<laughs> แต่รอได้ใช่ไหม
ใช่เราได้ค่ะ
อ๋อโอเค ตอนนี้คนก็เริ่มเต็มสถานที่แล้วนะครับ ที่นั่งเริ่มจะไม่พอแล้ว โอ้ดู stage สิครับสวยมาก สวยมาก
อื่น ๆ หากเป็นไปได้
เก่งมากเก่งมาก วันนี้นะครับเราจะ
กี่ความผิดหวังที่ผ่านมา
มาให้กำลังใจนะครับ นักแสดงของเรานะครับ
ไม่ช้าจะผ่านไป
นั่นก็คือคุณปอเช่เพื่อนของผมนั่นเองนะครับ
ร้ายจะกลายเป็นดีอีกครั้ง
นำ
และฉันจะบรรเลงเพลงนี้ให้เธอฟังให้เพลงของฉันนั้นช่วยบรรเทาหัวใจเธอ แม้ปัญหามากมายเท่าไรแม้ว่าฉันต้องเจออะไรฉันไม่กลัวสักครั้ง แค่ต้องทำไมเท่าไรแค่ปล่อยทิ้งและโยนมันไป ไปตามเสียงดนตรี ให้เธอลืมเรื่องราวทุกอย่างเอามาเป็นฉันในตรงนี้ ให้ทุกตัวเรื่องราวที่มี
คุณปอเช่ครับ ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้าง
ครับก็ดีครับวันนี้รู้สึกว่าทำเต็มที่แล้วก็ ภูมิใจที่ได้แสดงให้ทุกคนดูนะครับ
อยากฝากอะไรถึงคนดูไหมครับ
ก็พรุ่งนี้ยังมีอีกวันนะครับอย่าลืมมาดูผมด้วยนะครับ ใครจะตายบ้างมาดูกันนะครับผม
ครับมาติดตามกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมาพูดถึงละครเวทีนิเทศศาสตร์เรื่อง Kill Bar เพลงจบฉันจาก ไปชมกันเลยค่ะ เย้
ทางละครนะคะได้นำเอาวัฒนธรรมของทางตะวันตกในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ มาใช้ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยสถานบันเทิง คลับ บาร์ แอลกอฮอล์หรือว่าเครื่องดื่มชนิดต่างๆเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายร้ายแรงมากค่ะ เพราะฉะนั้นคนจนๆที่ไม่มีทางเลือกนะคะ ก็เลยต้องมาทำงานที่นี่เพื่อสู้กับความลำบากค่ะ ฉะนั้นลูกจ้างหรือว่าพนักงานเนี่ยก็จะต้องทำตามคำสั่งของเจ้าของร้าน แล้วก็คนที่มีอำนาจเนี่ยอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง
ความเป็นมาของละครเวทีเรื่อง Kill Bar นี้ เป็นละครแนวคุณธรรมเสียดสีสังคม ที่พูดถึงการถูกกดขี่จากนายจ้าง ซึ่งชี้ให้เห็นถึงการใช้อำนาจกดขี่คนที่ด้อยกว่า การใช้อำนาจปกปิดความผิด เหมือนปลาใหญ่กินปลาเล็ก แนวคิดวิธีการดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการรณรงค์สิทธิเสรีภาพของตนเอง การทวงคืนความยุติธรรมของโอลิเวียที่พยายามหาความจริงจากการฆาตกรรมที่โดนอำพรางคดีโดยอัลเบิร์ตเจ้าของบาร์
ค่ะเราก็จะมาวิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของเรื่องนะคะสำหรับจุดเด่นเรื่องสามารถเรียบเรียงเนื้อเรื่องได้ดีมากเข้าใจง่ายค่ะแล้วก็นักแสดงสามารถสื่ออารมณ์ออกมาได้ ค่อนข้างดีเลยค่ะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยอินไปกับการแสดงในฉากต่างๆค่ะ
สำหรับ สิ่งที่เป็นจุดด้อยนะครับก็คือในเรื่องของดนตรีการเปลี่ยนฉากนะครับเนื่องจากว่าการที่ ฉากดำเนินมาในระดับหนึ่งแล้วผู้คนกำลังอินกับ ฉาก นั้นๆอย่างเช่นฉากดราม่าอย่างเงี้ยพอ มีการตัดเข้าตัดจบเข้าการเปลี่ยนฉากแต่ละฉากปุ๊บมีการเปลี่ยนดนตรี mood and tone ทำให้แบบว่ามันรู้สึกไม่ลื่นไหลแล้วก็ mood and tone มันไม่เข้ากันกับฉากที่ผ่านมาทำให้มันเหมือนเป็นการ shot feel คนดูอะครับ
ความประทับใจนะคะ เขาก็ ประทับใจในส่วนที่จะมีการก่อนก่อนการเข้าชมการแสดงก็จะมี จุดเช็คอินให้เราได้ถ่ายรูปร่วมสนุกก่อนเข้าชมการแสดงค่ะ
ค่ะส่วนเขานะคะก็คือหลังจากที่ เดินมาหลังจาก การ ทำร่วมกิจกรรมอยู่หน้าบูธเสร็จนะคะเดินเข้ามาก็จะเป็น จุดรับรองของผู้ชมนะคะที่ จะรอเข้าไปชมการแสดงนะคะก็จะมีการจัดเก้าอี้เรียบเรียงให้ผู้ชมเนี่ยได้นั่งรอชมการแสดงในระหว่างที่นักแสดงเขาจัดเตรียมการแสดงอยู่ด้านในค่ะ
ส่วนที่เขาประทับใจนะคะก็คือตั้งแต่เดินเข้าไปก็จะมีการปรับกลิ่นให้เข้ากับบรรยากาศในการชมการแสดงค่ะก็คือ เป็นกลิ่นดอกไฮเดรนเยียเป็นกลิ่นของตัวละครหลักค่ะ
ค่ะส่วนเขานะเขาชอบเอ่อเรื่อง costume ฉากต่างๆนะคะส่วนเอ่อ costume นะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชุดนะคะของนักแสดงที่ทำให้เรารู้ถึงบทบาทของนักแสดงว่าคนนั้นมีบทบาทเป็นยังไงบ้างแล้วทำให้เราอินไปกับละครค่ะแล้วก็เรื่องฉากก็ทำให้เรารู้ถึงบรรยากาศแล้วก็จินตนาการไปกับตัวละครได้ค่ะว่าบทในบทบาทนั้นจะเป็นยังไงค่ะ
สำหรับข้อคิดนะครับที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็คือว่าคนเรานะครับควรใช้ชีวิตให้อย่างมีคุณค่านะครับ ถ้าคุณมีอำนาจควรใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม ไม่ควรใช้อำนาจในทางที่ผิดในการเบียดเบียนหรือรังแกผู้ที่ด้อยกว่าเราหรืออ่า ควรที่จะควรที่จะเคารพสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นนะครับ ควรให้เกียรติให้ความเคารพซึ่งความเท่าเทียมซึ่งกันและกัน ในความเป็นมนุษย์ของ คนเราครับ
ค่ะ แล้วข้อคิดต่อมานะคะก็คือสิทธิความเท่าเทียมทางเพศนะคะ คนเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ เราไม่ควรที่จะเลือกปฏิบัติต่อเพศไหนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย เราทุกคนควรได้รับสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ แล้วก็แต่ละคนแต่ละเพศไม่ควรถูกเหยียดหยามค่ะ
ค่ะ แล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อยากให้ทุกคนเนี่ย ออกมาแสดงความคิดเห็นของเราในเรื่องต่างๆ ใช้สิทธิ์ของตัวเองค่ะ แล้วก็ไม่ควรไปเหยียดคนอื่น ควรจะให้เกียรติคนอื่นนะคะ อย่างเช่น เรื่องฐานะความยากจนค่ะ
ครับและทุกคนก็ไม่ควรอยู่ภายใต้อานัตหรืออำนาจมืดนะครับ ทุกคนควรมีสิทธิ์มีเสียงที่จะแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพของเราอย่างเต็มที่นะครับ โดยที่ไม่ไปก้าวก่ายใครนะครับ แล้วก็เราก็จะไม่ยอมให้ใครมาก้าวก่าย หรือมาใช้อำนาจมืดในการปกครองเราในการกดกดขี่ข่มเหงเราเช่นกันครับ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องการจัดระเบียบใน ในส่วนที่ผู้ชมกำลังจะเข้าไปชมงานนะคะ รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นระเบียบแล้วก็วุ่นวายนิดนึง เพราะว่าไม่ได้มีการต่อแถวค่ะ แล้วก็ส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ รู้สึกว่า มันจะไม่ได้คลี่คลายตรงปมที่เป็นปมหลักของเรื่องค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกงงตอนจบค่ะ
ครับผมสำหรับปัญหาในสถานที่นะครับ มันเป็นสถานที่โล่งแจ้ง มียุงเยอะแล้วก็ฝุ่นเยอะ มีเสียงรบกวนจากสิ่งรอบข้างครับผม แล้วก็อากาศที่ร้อนมาก ไม่สามารถทำให้ชมการแสดงได้แบบอย่างเต็มที่ครับผม
Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
กี่ความผิดหวังที่ผ่านมาไม่ช้าจะผ่านไป ร้ายจะกลายเป็นดีอีกครั้ง และฉันจะบรรเลงเพลงนี้เธอฟังให้เพลงของฉันนั้นช่วยบรรเทาหัวใจเธอ แม้ปัญหามากมายเท่าไรแม้ว่าฉันต้องเจออะไรฉันไม่กลัวสักครั้ง แค่ความเศร้าก็ไม่เท่าไรแค่ปล่อยทิ้งและโยนมันไปออกไปตามเสียงดนตรี ให้เธอลืมเรื่องราวทุกอย่างเรามาเต้นรำกับฉันในตอนนี้ ให้ทุกทวงทำนองที่มีเปลี่ยนคำคืนนี้เป็นคืนที่งดงาม ให้เธอทิ้งเรื่องราวทุกอย่างเรามาเต้นรำกับฉันในคืนนี้ ให้ทุกช่วงเวลาที่มีเปลี่ยนคำคืนนี้เป็นคืนที่งดงาม แม้ปัญหามากมายเท่าไรแม้ว่าฉันต้องเจออะไรฉันไม่กลัวสักครั้ง แค่ความเศร้าก็ไม่เท่าไรแค่ปล่อยทิ้งและโยนมันไปออกไปตามเสียงดนตรี ให้เธอลืมเรื่องราวทุกอย่างเรามาเต้นรำกับฉันในตอนนี้ ให้ทุกทวงทำนองที่มีเปลี่ยนคำคืนนี้เป็นคืนที่งดงาม ให้เธอทิ้งเรื่องราวทุกอย่างเรามาเต้นรำกับฉันในคืนนี้ ให้ทุกช่วงเวลาที่มีเปลี่ยนคำคืนนี้เป็นคืนที่งดงาม ให้เธอทิ้งเรื่องราวทุกอย่างเรามาเต้นรำกับฉันในคืนนี้ ให้ทุกช่วงเวลาที่มีเปลี่ยนคำคืนนี้เป็นคืนที่งดงาม